สวัสดีครับอาจารย์ต๊ะผีแดงนะครับวันนี้เราเจอกันอีกแล้วนะครับ เช่นเคยนะครับ ผลบอลเมื่อคืนนะครับ win หมดเลยนะครับ5ตัวนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับวันนี้เราชอบตัวไหนกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปกันที่คู่แรกกันเลยดีกว่านะครับไปกันที่ลีกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับคู่ระหว่างฮอฟเฟนไฮม์นะครับเจออาร์มิเนียนะครับผมฟันธงให้ลองอาร์มิเนียนะครับผมส่วนคู่ที่2ครับไปกันที่ลีกฮอลแลนด์พรีเมียร์นะครับคู่ระหว่างอาแจกอัมสเตอร์ดัมนะครับเจอ FC ทเวนเต้นะครับผมฟันธงนะครับให้ต่ออาแจกอัมสเตอร์ดัมนะครับผมส่วนคู่สุดท้ายนะครับเราไปกันที่ลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับคู่ระหว่าง โอลิมปิกมาร์เซย์นะครับเจอเม็ตซ์นะครับผมฟันธงนะครับให้ต่อโอลิมปิกมาร์เซย์นะครับ VIP 1ตัววันนี้นะครับที่ชอบมากๆเลยนะครับผมมองไปที่อาแจกอัมสเตอร์ดัมนะครับใครที่ชอบผมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับจารย์ต๊ะผีแดงนะครับต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมไว้พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ